อย่างที่บอกว่าผมเล่นดนตรีไม่เก่งเล่นกีตาร์ไม่เก่งรายการแข่งต่างๆเนี่ยผมแพ้ทุกรายการเลยครับ จริงๆแพ้ในที่นี้ของผมมันไม่ได้หมายถึงแบบแค่สอบไม่ผ่านเลยอะไรอย่างงี้นะครับผมแพ้เพราะว่ามันไม่ไปถึงจุด top นั่นแหละครับผมก็ somewhere in the middle ครับเราก็แค่ทั่วไปธรรมดาอะไรเงี้ยครับพอมันแค่ทั่วไปผมว่ามันว่างเปล่ามากๆเลยครับ สวัสดีครับผมกร AUTTA ครับ จุดเริ่มต้นเพลงนี้เกิดจากช่อง reaction ช่องหนึ่งครับใน YouTube ชื่อ Luke and Me คุณ Luke เนี่ยเขา reaction นะครับแล้วก็ส่งคลิป reaction มาทาง message ใน IG ผมครับแล้วก็คุณ Luke ก็แนบทิ้งท้ายว่า ผมชอบงานคุณนะแต่ว่าคุณเลิกแรปไปแล้วหรออะไรเงี้ยผมก็อ้าวผมก็ยังทำอยู่นะครับก็ยังทำเบื้องหน้าเบื้องหลังอยู่ตลอดก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยหรือว่างานที่เราทำมันไม่มีเอฟเฟกต์มันไม่เกิดผลหรือว่ามันไม่มีพื้นที่ของมันอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อบอกว่าเรายังทำงานตรงนี้อยู่นะ ก็มีพูดอยู่ใน verse อยู่ครับสงสัยดิอัตตาแม่งหายไปไหนแม่งหายไปปลงจมงงองลงหรือว่าเกิดหลงอยู่ในพงไพรีกูยังคงทำเพลงเหมือนเดิมนี่แหละยังเดินยัง earn profit แต่เรียนเพิ่มเติม in the music college ก็คือทำงานทำเงินเหมือนเดิมเลยแต่ว่าเรียนเพิ่มในโรงเรียนดนตรีครับ อารมณ์ของ represent เนี่ยมันจะเหมือนแบบฉลากข้างขวดนะครับแบบว่าฉลากยาว่าแก้บิดเสียดแก้ปวดท้องอะไรเงี้ยครับ represent ก็บอกว่าแบบเฮ้ยฉันทำอะไรได้บ้างเป็น culture หนึ่งของ hip hop ครับชอบดิกุดิกชามดิกภาพภาพดิกดิกภาพฟกุบ้าข้านทะเดกมาพาดไป15ชาติกุณโอในนาทะเลโฟ
แล้วก็ทำไมถึงตัดสินใจอยากจะมาเรียนดนตรีอะครับ
ก็จริงๆเหมือนเราไม่อยากเรียนในโรงเรียน ทั่วไปแล้วด้วยครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าที่เราไปเรียนทุกวันน่ะเราแบบเหมือนเราไปแค่ไปนอนในห้องครับแล้วก็ตื่นมาตอนเย็นเพื่อไปเล่นบาสกับเพื่อนแล้วก็กลับบ้านแล้วก็วนลูปอย่างเงี้ยไปเราไม่ได้อะไรจากการเรียนสามัญเลยครับก็เลยรู้สึกว่าลองไปเรียนดนตรีดีกว่า กูจะไม่บอกให้เด็กออกโรงเรียนก่อนฝันมึงดังกว่าออดโรงเรียนส่วนใหญ่ฮิปฮอปจะพูดว่าแบบเฮ้ยออกมาเลยล่าความฝันออกไปซ่าไม่โรงเรียนแล้วเว้ยอะไรเงี้ยครับซึ่งผมก็เคยเป็นคนหนึ่งที่เกือบจะออกครับเกือบจะรู้สึกว่าเอ้ยไม่ไหวแล้วต้องออกมาทำเพลงแล้วแต่จริงๆผมว่ามันทำไปด้วยกันได้ครับซึ่งคนที่ ออกแล้วประสบความสำเร็จมันก็มีนะครับแต่ว่าคนที่ทำอย่างนั้นได้แปลว่าความฝันเขาชัดเจนมากๆก็เลยแบบเขียนว่าก่อนฝันมึงดังกว่าออดโรงเรียนเพราะออดโรงเรียนแม่งดังมากใช่ไหมครับแปลว่ามันต้องชัดมากๆเพลงจึงต้องเพียรทำเก็บตลอดใช้เพียงวันเดียวเจ็บก็จอดกระจอกก็จะออกต้องเตรียมแปลว่าก่อนจะออกก็คุณต้องพร้อมนะไม่ใช่แบบทำเพลงมาเพลงเดียวแล้วก็โอ้ไม่ดังก็เลิกเรียนจบได้มันก็โหดนะทำเพลงได้มันก็โหดก็มีคนที่ทั้งเรียนจบโอเคคุณเก่งทำเพลงเก่งแต่กูจะเรียนไปด้วยทำเพลงไปด้วยหาเงินส่งตัวเองเรียนไปด้วยนี่กูโหดกว่าก็แค่เป็นท่อนขิงท่อนหนึ่งครับแต่ว่าเรารู้สึกมีความภูมิใจแบบหนึ่งเหมือนกันที่แบบเราส่งตัวเองเรียนได้อะไรเงี้ยครับก็เหมือนเราทำงานไปด้วยแล้วเราก็ ทำเพลงไปด้วยเพื่อมา support ตรงเนี้ย เรานึกว่าเอ้ยเราก็เล่นได้นี่หว่าเราก็เล่นเก่งใช้ได้นี่หว่าแต่พอไปถึงตรงนั้นแล้วคือแบบโห ทุกคนมันอยู่ในระดับแบบ ระดับปีศาจกันหมดเลยครับจริงๆจะบอกว่าแบบว่าในการเรียนดนตรีผมดอยมากเลยครับเล่นดนตรีไม่ค่อยเก่งครับจริงๆที่มาแรปก็เพราะว่าเล่นดนตรีไม่ค่อยเก่งด้วยครับก็เลยรู้สึกแบบโอ้ซ้อมไปก็ไม่เก่งสักทีแล้วไปเจอแรปก็ เข้าทางมากกว่าอะไรเงี้ยครับ บอกว่าเก่งแต่ทฤษฎีบอกกูก็มาจนเด็ดแต่ออนปฏิบัติเก่งในห้องเรียนพ่องซี่พวกแรปเปอร์ขี้แล้วกูได้ไอ้สัตว์ตอนที่ไปแข่ง Rap is Now ครับผมจะโดนคือช่วงนั้นผมจะใช้แบบอารมณ์เหมือนว่า parody ครับเยอะแบบล้อเลียนการเป็นแรปเปอร์คนต่างๆซึ่งมันทำให้คนเข้าใจ ติดภาพเราไปว่าเราเนี่ยต้องขี้ก๊อปเท่านั้นเราต้องล้อคนอื่นเท่านั้นไม่มีสไตล์เป็นของตัวเองอะไรเงี้ยครับมันก็จะมีแบบบางคนบอกว่าเนี่ยเรียนดนตรีมามันก็เก่งแต่ทฤษฎีเท่านั้นแหละอะไรเงี้ยมึงทำไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยแล้วเลยรู้สึกว่ามัน bullshit อะครับมันการ แรปการทำออกมาได้มันแปลว่ามันต้องไม่ใช่แค่ทฤษฎีอย่างเดียวแหละแล้วมึงลอกกูได้ไหมแค่นั้นเอง ตั้งแต่ฝึกหัดนั่งจับคอร์ดซีเกือบเลิกเพราะเครียดเกือบเกลียดดนตรีก็ ช่วงที่ผมคิดว่านักดนตรีน่าจะมีอาการนี้กันเยอะนะครับแบบมันจะมีจุดหนึ่งที่แบบหมดไฟไม่อยากซ้อมแล้วอะไรเงี้ยครับลองคิดสภาพว่าแบบเรียนตั้งแต่9โมงจนถึงแบบ3โมง5โมงบางวันก็เลิก6โมงเงี้ยแล้วก็ซ้อมต่อจนถึง3ทุ่มทุกวันนะครับชีวิตม.ปลายผมไม่ได้ออกไปเที่ยวไม่เที่ยวไหนเลยครับจนมันรู้สึกแบบกำลังทำอะไรอยู่เนี่ยอยากเลิกไปเลยอะไรเงี้ยครับหลายๆคนจะคิดว่าเอ้ยมีความสุขจังแค่นั่งเล่นดนตรีไปวันๆอะไรเงี้ยครับแต่ความจริงแล้วคือ ดนตรีมันสนุกเวลาเล่นแต่มัน เจ็บปวดเวลาซ้อมครับ คิดสภาพว่าแบบเรามีรุ่นพี่ที่เป็น top rank อยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมครับทุกวันนี้ก็ขายประกันครับขายตรงอะไรเงี้ยครับก็ต้องไปทำอาชีพอย่างนั้นทั้งที่เล่นเก่งมากๆครับเพราะพื้นที่บ้านเรามันไม่พอครับมันไม่มีพื้นที่ให้คนเก่งๆมาเล่นนะครับ
รักอะไรถึงคุณในตอนนี้ยังคงต้องรีพัฒนาริชการเป็นตำนานริสลิงซีกิซีดลิงน้อยไม่งานดีเลยเด่นกว่ามีได้เก่งกว่ามีรุ่นพี่คุณวีในเลยซ้ำที่แค่การแรปมี
มันมีวันหนึ่งผมแบบว่านั่งอยู่บนรถครับแล้วก็ตกใจมากว่าเฮียรถแม่งไหลไปข้างหลังเอ้ยรถมันถอยไปได้ไงวะแต่ความจริงมันคือรถทางซ้ายมือออกตัวไปข้างหน้าอะไรเงี้ยผมเลยคิดว่าแม่งก็คืออันนั้นนะครับคนที่อยู่กับที่แต่ว่าคนอื่นก้าวไปข้างหน้าเท่ากับเราถอยหลังครับรู้สึกว่าแบบเหมือนเตือนตัวเองครับเตือนสติตัวเองว่าแบบ เราอยู่กับที่ไม่ได้นะ ท่อนนี้มันจะคือ ไล่ย้อนกลับไทม์ไลน์ไปท่อนเดิมครับว่าลองคิดดีๆคิดอีกทีนึงไอ้ที่กูพูดว่ากูนี่เก่งที่สุดอารมณ์ประมาณว่ามานั่งคิดดีๆแล้วไอ้ที่กูขิงไปทั้งหมดเนี่ยไม่จริงเลยนี่หว่าที่บอกว่า another level แต่ยังคงวิ่งวนลูปซิ่งบนลู่วิ่งชนคำพูดทิ่มคมแทงสิ้นแรงต้องทำเป็นว่าไม่พ่ายบอกว่ากูนี่สุดเจ๋งอะไรเงี้ยแต่แบบไปอ่านคอมเมนต์ไปโดนคนด่าแล้วกูยังรู้สึกเจ็บปวดอยู่เลยแต่ต้องทำเป็นว่าไม่เป็นอะไรจริงๆแพ้มาทั้งชีวิตแพ้มาไม่ถ้วนแพ้ในกีตาร์แจ๊สแพ้ในการเล่นดนตรีอย่างที่บอกว่าผมเล่นดนตรีไม่เก่งครับเล่นกีตาร์ไม่เก่งส่งรายการแข่งต่างๆเนี่ยผมแพ้ทุกรายการเลยครับ จริงๆแพ้ในที่นี้ของผมมันไม่ได้หมายถึงแบบแค่สอบไม่ผ่านเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ผมแพ้เพราะว่ามันไม่ไปถึงจุด top นั่นแหละครับ ผมก็ somewhere in the middle <laughs> ครับเราก็แค่ทั่วไปธรรมดาอะไรเงี้ยครับพอมันแค่ทั่วไปนั่นแหละครับผมว่ามันว่างเปล่ามากๆเลยครับแต่ว่าสิ่งที่มันยังทำให้เราทำดนตรีต่อมันคือผมไปเจอ ดนตรีในแง่มุมอื่นๆแล้วกันผมไปเจอว่าความสวยงามของดนตรีไม่ใช่แค่แบบต้องเล่นเก่งต้องแจ๊สต้องยากๆต้องอะไรเงี้ยครับมันมีเหลี่ยมที่ มีความสุขกับมันได้มากกว่านั้นครับ จริงๆในโลกแห่งแบบธรรมชาตินะครับมันก็แค่ถ้าความแพ้จริงๆมันคือการตายใช่ไหมครับแต่ว่าไอ้ระหว่างทางที่เราคิดว่าแพ้แปลว่าเราสมมุติขึ้นมาหรือเปล่าแปลว่าเราสมมุติว่าการที่อ่อนกว่าคนอื่นเท่ากับแพ้การที่ไม่สำเร็จเท่าคนอื่นคือแพ้มันแพ้จริงๆหรือเปล่าแต่มันก็ไม่ผิดที่จะรู้สึกแพ้เพราะว่าผมว่ามนุษย์มันก็ถูกสร้างมาให้ถูกเร้าด้วยอารมณ์ไม่อยากแพ้นั่นแหละแต่พอเราเข้าใจว่าแบบเชี่ยกูไม่อยากแพ้ว่ะเราก็แค่ต้องรับรู้ว่า รู้สึกจริงๆนะแล้วก็หาทางจัดการกับอารมณ์นี้ให้ได้แค่นั้นเองครับ